รุ่นล้อเบอร์19แล้วไหน3ตัว
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมา
ให้ขายบ้านกวดหาให้ก็ได้นอนล้อ
จะมาตามขบวนนะคะหลวงตา
ดูให้ 3ตัว 20 8 6 20 8 4
หลวงตาชื่นเนี่ยหลวงตาชื่นเนี่ยค่ะอยากให้ดูว่ามีคนแบบรอรับ
ช่างเหี่ยว 2ครับช่างเหี่ยว 2เปลี่ยน
มีคนรอรับเยอะมากนะคะ
ช่างเหี่ยวพอจะมีร้านซ่อมรถไม่เปลี่ยนพอดีจะหาน็อตเบอร์19 3ตัว
แต่บ้านกวดหมดแล้วครับ
อันนี้ก็ทีมงานนะคะหลวงวันนี้อันนี้คนรอรับเยอะมาก
ตามทางที่เราผ่านไม่มีเลยถูกต้องไหมครับ
นี่อะไรเยอะ
ปลูกมัน23มาเรียบร้อยแล้วผ่านมาแล้ว
นี่เยอะสุดเลย
ทราบ2ข้อความครับ
เยอะสุดเลย
นันท่า01รับว8ได้ไหมครับ
กลับไปตรง
อยากให้ดูบรรยากาศนะคะว่ามีคนรอรับท่านเยอะมากนะคะอันนี้ผ่านอำเภอบ้านกรวดนะคะ
ไม่ปวดอีกเยอะเลย คุณโลว่า
ขับด้วยถือด้วยภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยนะคะ
กี่อันรถกู้ภัยอ่ะเยอะ รถกู้ภัยนะ
เดี๋ยวเกณฑ์ประชาชนด้วยนะอย่าให้เข้ามานะเกณฑ์ออกข้างนอกก่อนนะ
เยอะ เยอะกว่าคนนะใช่ไหมตรงนี้มีอีก หนู เยอะตัว เต็มเลย
84 82
ว2เปลี่ยน
เอาสีร่วมได้ด้วยหรือไม่เปลี่ยน
ได้เปลี่ยนได้แต่รถจะติดหน่อยนะครับพี่เพราะว่าช่วงนี้หลวงตาพักอยู่ปั๊มน้ำมันครับ
ทราบ
ลูกข่ายเราฮุบมาเข้ามาอยู่ในปั๊มก่อนลูกข่ายเราทุกคันเข้ามาฮุบมาอยู่ในปั๊มก่อน2 ว8ข้อความไหมครับ
จริงอ่ะ
84 ว2 ว8ครับ
ปั๊มเลยอันนี้รถกู้ภัยเยอะมาก
นี่คุณป้าก็มานั่งคอยนะคะ
ถ้าใครอยู่ข้างถนนแล้วก็อยู่ก่อน standby ตรงนั้นนะก่อนไม่ต้องเข้ามา
จริงเลยมีแต่เพื่อนแม่แนน
นี่รถอนัต
ทราบว2ข้อความครับ
หาที่จอดก่อนนะ
นู่นจอดตรง ลงไหมนางเนี่ย
ลงมาแม่เอา พาแม่มาดูนะแม่อยากมาดูนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะคะ
1 กิโล
ไป
4 กิโลครับ เอาแค่นั้นใช่ไหม
นี่นะคะหลวงตา ไปกับหลวงตาลูกไป หนูไปกับ
บ่ายโมง บ่ายโมง 20ก็ประมาณบ่าย 2ประมาณบ่าย 2บ่าย 3
ซ้าย
มาถวาย
กราบแล้ว
ถวาย ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
แล้วคนก็มาถวายของเยอะแยะเลย
เจ้าของร้าน เจ้าของปั๊มมาถวายน้ำ เจ้าของปั๊ม เจ้าของปั๊มครับ มาถวายน้ำ
ถึง
มีหมวกด้วยหมวกมีหมวก เอาสำนักสงฆ์
ใช่ชื่อหลวงปู่ชื่อหลวงตาอะไรนะ
หลวงตาบุญชื่น
หลวงตาบุญชื่น
ครับ
ลงนั่งข้างกำแพงเดี๋ยวลงขึ้นไปนั่งบนกำแพงตรงนี้ นู่นไปนั่งฝั่งนู้นน่ะไม่แดด สวัสดีค่ะ มาดูนะคะทีมงานเรามาเยอะมากเลย อันนี้อะไร ไรคุณธรรม ชลบุรีนะขนน้ำมาช่วยขนน้ำไปจากแถวข้างทางชาวบ้านนะคะ ก็แบบเอาน้ำมา ให้หลวงตาเยอะมากเลย อันนี้ก็สว่างจุดละหารทรายนะคะมาเป็นเทรลเลอร์เลยนะน้ำ โอ้โห อันนี้เราก็ส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
อันไหน
เนี่ยของข้าวของ
คือท่านกระจายลงตามโรงเรียน
อ๋อหลวงตาแกไม่เอา มาด้วยค่ะพี่มาด้วยค่ะ แล้วนั่นก็เห็นอยู่ว่าเอ๊ะมาเอาเทรลเลอร์อ้วนไปไหนเนาะ
ไม่ไหวพี่ ของเยอะจัด
เยอะเยอะ ดีเนาะทำที่ลากไว้พอดีเลย
แรกผมว่าจะเอามาแต่บ้านผมลืม
หลวงตาไม่พักเลย หลวงตาเดิน ยาวเลย แม่ไม่เอาผ้าให้หลวงตาเหยียบเมื่อกี้น่ะ
ไหนมาให้ช่างเหี่ยวเอาผ้านะ
พี่เอ้า แม่ฝากให้เอานี่ให้หน่อย กลางนี่หน่อยก็ได้
ไปรอด้านหน้าครับ
ตรงนั้นแหละ
เช็คหรือยังเอาน้ำลงที่ไหน เช็คหรือยัง
จ้าจ้าเดี๋ยวนั้นเก็บเอง เรียบร้อย <laughs> เอามาจนลืมรถ แม่จะเดินตามนี้แม่คอยตรงนี้แหละเดี๋ยวนั้นขับรถมารับ นี่นะคะชาวบ้านก็แบบรอ ตามทางเยอะมากนะคะ
น้องมานี่แล้ว เป็นน้ำมนต์ได้นะคะ เป็นน้ำมนต์ได้
พระสาย ไปนั่งให้พระให้หลวงตาเคาะหัวไปตรงนั่งตรงยายตรง หลวงตาท่านก็เดินแบบ
ไม่มีถุง
ตามให้ผมหน่อย จากนี้แล้วไปตาม ไปรอที่โรงเรียนเลยครับ บอกคุณครูให้หน่อย นั่นแหละไปบอกผู้ใหญ่ก็ได้ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มเงยเลยครับ
ไว้ครับหน้าไว้นะครับ
ไม่ต้อง
ตาให้เดินได้ไม่ก้มนะครับเงยหน้าไว้นะครับ
ก้มนะครับก้มเอาออกเลยนะครับ ตัวเล็ก ยกมาเอารถออก
ไม่ให้ก้มนะหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะหลวงตาไม่ให้ ใครถือสัมภาระให้อะไรเลยนะคะหลวงตาก็ไม่บ่นด้วยนะ ขอให้ชาวบ้านทุกคนนะคะที่มารอรับหลวงตานะคะ
เรียบให้เรียบนะครับเดี๋ยวหลวงตาสะดุดนะครับ
แม่ก็วิ่งเมื่อกี้ตอนนั่งอ่ะแม่ก็มาให้หลวงตาขอให้แม่วิ่งมาคอยข้างหน้านี่ มาถ่ายรูป
ยกน้ำไปยกน้ำไป
เสร็จแล้ว ลืมรถอยู่นู่น ช่างเอี่ยวนี่นำทางตลอดมาตั้งแต่นู่น ตะลุมปุก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปเอา อีกรอบ เห <laughs> ยียบสองรอบ ป่ะแม่ป่ะ ไปขึ้นรถป่ะ ป่ะเดี๋ยวหลวงตาท่านก็เดินนะคะเดี๋ยวนั่นไปเอารถก่อนไม่มีคนขับรถให้นะคะ ไปช่วยจราจรเพราะว่าข้างหน้าเป็น เขาก่อสร้างถนนแล้วรถเยอะมากเดี๋ยวจะไปช่วยปิดรถปิดอะไรก่อนนะคะ เดินมาเดินตามเด็กๆ ท่านน่าจะจำวัดอยู่ที่วัดสายสาม ชาวบ้านรอจนถึงตรงทางเข้าวัดนะคะ ชาวบ้านเยอะมากเดี๋ยวเดินไปเอารถก่อนนะคะ ทั้งพ่วงทั้งอะไร รถเราจอดอยู่คันเดียว คนตามเนาะท่านก็ไม่บ่นไม่อะไรเนาะก็ไม่ให้แบกคนแบกคนอะไรให้ด้วย ดูรถจอดอยู่คันเดียว ไปเอารถก่อน อ๋อเหงื่อแตก อันนี้อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะ เดินมาไกลมาก